อย่าฟ้าวไปถ้าคนมีโชคสิเว้าหัวคออยู่นี่
เอา สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้แอดมาเข้าป่าเข้าดงครับผม FC นำมา นำตามหลายครับโพดครับอดบ่ไหวครับ มัน มาหาเพิ่นหลายรอบเพิ่นบ่อยู่จักเทื่อบัดนี้เลยต้องนำฮอดทง โอ้ยมาหาลุงตาทิพย์เนาะครับ ไปหาอยู่เฮือนบ่เห็นหาอยู่หน้าบ่เห็นครับ <laughs> เอาเฮ็ดหยังป่ะ ตัดฟืนบ่ครับ
เผาถ่าน
โอ้ตัดฟืนเผาถ่านเสร็จแล้วลุงตาทิพย์อยู่ทางไหนล่ะครับ บุ้ยพุ่นบ่ครับ
ตาทิพย์อยู่ไสเนาะ
<laughs>
ปะออมา ตามหาพรรษาแล้ว พรรษาแล้วบ่
ครับ บุ้ยมาตัดฟืนตัวครับพอดีเขาเจ้า หมั่งปลาครับลุงตาทิพย์เพิ่นก็เลยมา เอาฟืน
เผาถ่านบ่ลุงตาทิพย์
มาเอาฟืนเผาถ่าน เพิ่นก็เจ้ามั่ง ปลามั่งให้มั่งหน้าเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อัน แอดกะ มาหาเพิ่นหลายรอบแล้วล่ะครับเพิ่นบ่เห็นเพิ่นจักเทื่อโทรมากะ เพิ่นบ่ได้รับสายเนาะ ก็เนื่องจากว่าเพิ่นมีเวียกมีงาน ค่อนข้างที่จะ ยุ่งแหน่จักหน่อยครับธรรมดาครับผม เช้าให้เช้าหน้าเนาะหาเช้ากินค่ำครับถ้าบ่หาก็บ่ได้กิน นะครับ ช่วงนี้เลข จับคู่ลุงตาทิพย์บ่เข้าครับเลขวิ่ง กะ ตั้งแต่ตามแนวทางมาครับหลุดมา2งวดครับ เข้า แอดบ่แน่ใจว่าเขา3หลุด1เขา3หลุด1หรือว่าเขา4หลุด1เขา4หลุด1คือกันครับผม คือเขาต่อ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 กันแล้วหลุดเขาต่อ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 กันแล้วก็หลุดจังซี่ไหมครับ ในส่วนเลขวิ่งเม็ดเดียวของลุงตาทิพย์ นะครับ โอ้อันนี้ก็ลงมาให้ลงมาหน้า เดี๋ยวอันนี้ครับ อยู่ใกล้หน้าแอดแล้วที่ครับนี่ หน้าแอดอยู่ทั้งพูนฝากกันไปพูนอุ้ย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 เฮ้ยว่าอย่างสั่น ยางขามป้านี่ไปนะครับก็จะไปฮอดหน้าแอดคือกัน หน้าท่าม ครับตะกี้ก็เอาควายมาปล่อยไว้แถวนี้แหละครับมาเลี้ยงอยู่แถวนี้บัดนี้เขาเจ้า เฮ็ดหน้าปังเอ้ยบ่แม่นเฮ็ดหน้าปังเขาเจ้าว่านเข่า เขาเจ้าว่านเข่า ปีกายปีก้อนเขาเจ้าบ่ว่าน เอาควายมาว่างมาเลี้ยงไว้น้ำมูนี่ได้บัดนี้ เขาเจ้าเฮ็ดหน้าก็เลยเอามาไว้บ่ได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวลุงตาทิพย์มาแล้วครับผม เดี๋ยวจังไดล่องไปสอบถามเบิ่งว่าเพิ่นจะได้แนวทางมาฝากบองวันนี้เนาะครับเนาะ
อืมแม่น
สวัสดีครับผมลุงตาทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณตาทิพย์
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีผู้คน ไปยังไงมายังไงน้องบ้าน
โทษติดต่อมาได้หลายกับนำมาหอดพี่แล้ว
ด้วย โทรศัพท์สาดอยู่เฮียนบนยังว่า
สัตว์อยู่เฮียน
มาหลายช่องนี่มื้อนี้
ครับเป็นยังไง ก็บังเอิญนี่ละมือเช้านี่เคียงตาย เลยไปบันแดงเลยเอาโทรศัพท์ไปสาดน้ำหมู
ฮะ
มือเช้านี่
เคียงตาย
เครื่องตัดหญ้า
เคียง
โอ้
ตัดไม้
ตัดไม่
โหเคียงตันไม่ตายก็เลยเอาเคียงไปซ่อม
ก็เลยเอาเคียงไปซ่อม
ครับ ก็เลยเอาเคียงก็โทรศัพท์กับปฏิกับไปชาร์จไว้บ้านมานี่โอ้ยจะพอติดต่อกันบ่ได้
เออ เออ
มาก่อนนะมาสนอกเพราะว่า FC เพิ่นตามมาหลายโพดปานใดสิได้ลุงตาทิพย์ว่าซั่นเขาเจ้าล่อเลขเม็ดเดียวหั่นแหม เลขเม็ดเดียวลุงตาทิพย์10งวด ผ่านมา เพิ่งหลุดไป2งวด เลขเม็ดเดียว เพิ่งหลุดไป2งวด
เลขเม็ดเดียวคือเลขวิ่งบ่
เลขวิ่งเม็ดเดียว
อ๋อเลขวิ่ง
เลขวิ่ง
ครับเลขวิ่งเม็ดเดียว10งวดหลุด2งวด
บานนี้สิบ่หลุดดอกตีไอ้บาน
บ่หลุดดิเพราะว่าตอนนั้น4งวด แล้วก็หลุดงวดหนึ่ง
เออ
เขาไม่อีก4งวดแล้วก็มาหลุดอีกงวดหนึ่ง บาดนี้ก็สิเข้าต่อกันอีก4-5งวดคือเก่าหั่นล่ะครับบาดนี้
กันจัง
มัน
<laughs> ผมว่า
ว่า
เขาตองวดเลยบ่ค่ะ
แม่นครับข้างย่ามเข่านี่คือเข่าติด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 กันเลยครับเลขเม็ดเดียว
เดี๋ยวมาบอกปูนล่ะ ทิมก็จะทิมมองเดียวบ่ว่าซั่นเนาะ ให้เรียกบ่ถือไปเอาหลอดบ่ว่าซั่น เมื่อวานนี่นอนอยู่เปีย พ่อว่ามาจังไดบุญ โอ้ยว่าซั่นเนาะ มวนมาอยู่บ่อ้อว่าซั่นก็เลยบ่ทนใจหรอกว่าเพราะว่าเพิ่นไปเข้าพรรษาแล้ว
ครับ
ก็เลยนอนเล่นอยู่ ยายโถมเราก็จักอันนั้นอยู่ละจักโคกจักผืออยู่ ตายยิ่งเอา กูก็บ่เปลี่ยนโดนแล้วว่าซั่นก็เลยหลับล่องมือก็เลยขึ้นมาสองเที่ยเด็กคู่เดียว
ครับ โอ้ขึ้นมาเป็นครูบ่ครับ
ขึ้นมาสองตัว ขึ้นมาแล้วก็ ไปโดนเตือบ สิหัวเมียนละ
ครับ
เที่ยนึงอีก นอนหลับลงไปสิหัวเมียอีก ก็มันขึ้นมาไปเลย
ขึ้นมาอีก
ขึ้นมาสองเที่ยก็ไปเลยบ่มาสักเที่ยบันเท่ายัง
อันนี้คือเมื่อวานแม่นบ่ครับนี่
เฮ็ดจังได๋ก็บ่มา
โอ้แสดงว่าถ้าผมมาก่อนหน้านี้นี่คือบ่ได้
บ่ได้เมื่อวานมากับช่วงค่ำซ้ำ
มาจอนแรงพร้อม
ช่วงที่ไปเลี้ยงงัวตัวนอนตื่นขึ้นนี่แหละ
ครับ
ที่ไปเลี้ยงงัว แต่ว่ามันมาสูงแต่ทีนี้เรียกอยู่
มาสูง
มาสูง <coughs> เรียกงวด วันหนึ่งหัน มันไปพลาดนั่นซื่อ มันไปพลาดตัวจับบ่จับเลขตัวสุดท้ายซื่อ คนนั้น
ตัวสุดท้ายบ่ได้จับที่มารอบสุดท้ายมูลบ่ครับ
เออบ่ได้จับเพราะว่ามันเฮ็ดให้เฮาบ่สงสัยนะ
โอ้
เฮาเลยบ่จับมันเป็นคือกูงวด
ครับ
คือตั้งแต่งวดมันพลาดนะ
ครับ
พอดีงวดมันพลาดมันขึ้นมามันได้เห็นบ่
ครับ
พอดีเฮาได้เฮาไปใส่หม้อง นกมาฮ้องปันนกปันตัวเดียวบาดนี้
ครับ
เอ้า คือมาบอกเรียกวางสีว่าซั่นว่า บาดนี้ก็เลยบ่เอาแม่นมนุษย์ตัวใดอยู่น้ำท่ามือน้ำหยังก็อย่าบ่เอา
ครับ
คือเขาได้เรียกแล้วเขาว่าตัวเขา
ครับ
นั่นแหละ ตัวม่านตัวม่าน
ตัวมาเฮ็ดให้เขว
คือกุฏิยานล่ะ
ครับ
ถ้าเขาได้เรียกแล้วเขาจับจูไปดีๆ
ครับ
เวลาตาเขาหยิกมันสิมาเลย สิมาเทละสามตัวเทละสองตัวเทละตัวเขาอย่าไปสนใจเพราะเขาจับเลขตัวเก่าจังว่างวดที่มันบ่ผ่านมาบ่ผ่านมา
ครับ
คือนั่น
ครับ
ถ้าเขาไปคุยเขียนมันก็คือจบเลย
ครับ
นั่น
ถ้าจับตัวใดต้องจับให้มัน
เออคือเว้าให้ฟังนั่นนะ
ครับ
คือมันเปลี่ยนกุฏิยาน อันนี้ ก็มั่นใจว่ามันเป็นหยังมันบ่มีตัวมาแทน
ครับ
แล้วก็บ่มีหยังเคยเอาหลับตาลง ที่ไปเห็นต่างประเทศ ที่ไปเห็นประเทศนั่นประเทศนี่เขาไปอาบน้ำจังซั่นจังซี่ไปเรียนนั่นเรียนนี่ขี้เหี้ยขี้หยัง เขาก็ขี้ไปคือเขาอยู่บ้านเขานี่แหละ
ครับ
เขาก็ยืนมั่งเขาก็ขี้ไปพากันขี้ พวกฝรั่งฝรั่งเขาก็ขี้ แบบว่าคล้ายๆว่าเขาไปอยู่น้ำเขาจริงๆ
ครับ
ตาเขานะ
ครับ
ที่มันขึ้น นั่นแหละ เลขที่เพิ่นให้90งวดนี้
ที่ขึ้นมาน่ะ
เออเท่านั้น
ตัวเดียวขึ้นมาสองรอบก็คือ90นี่บ่ครับ
เท่านั้น มีหยังก็ที่ว่าเลขที่สูง
โอ้ โอ้ลุงก็เลยว่าเลขมันคือสิมาสูงแท้
เออเพราะว่ามันอยู่หลักเก่าดิ
ครับเอามันเป็น09จังซี่บ่ได้บ่ครับ
คันว่ามันอยู่หลักเก่าดิ
ครับเอามันเป็น09จังซี่บ่ได้บ่ครับ
คันว่าเพิ่นเฮาซื้อเลขน่ะเฮาก็ซื้อ0990เฮาก็ซื้อได้ แต่การสิวิ่งก็คือวิ่งตัวเดียวคือศูนย์เท่านั้นจบ บ่ต้องว่าหลายตัว
ถ้าวิ่งคือวิ่งตัวเดียวเลยศูนย์เลย
อย่าไปวิ่งตัวทั้งหน้า
บ่ต้องวิ่งเก้า
เออ
ให้วิ่งศูนย์
เออ
ต่อให้มันจะออก90ก็ตาม
เอออีหยังก็ยากคือเฮาวิ่งศูนย์เลย
วิ่งศูนย์เลย
เออ
โอ้
ถ้าเฮาสิซื้อสองตัวเฮาก็ซื้อ0990
ครับ
ก็คือจบ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นให้แค่สองตัวเท่านั้น ส่วนมากเลขเพิ่นสิบ่ให้สามตัวจักเที่ย
ครับแม่น
จังว่ารอฟังเพิ่นว่างวดสุดท้ายรอฟังนี่แหละ ทุกข์ไอ้มึงทุกข์
อืม
มึงเป็นหยังมึงเปลี่ยนเพิ่นว่าปู่ว่า ถ้ารองวดสุดท้ายเท่าละวันใหญ่ว่าซั่น
ที่ว่าเพิ่นสิมาให้6ตัวแม่นบ่ครับ แต่ว่ายังบ่มาจักเทื่อ
ยังบ่มาแต่ว่ามาทีนึงแล้วมาล่างๆสิไม่เฮาเห็นล่างๆสิ
ครับ
แต่หางบ่แกล้ง
ปู่หันบอกว่าคันทุกข์ให้มันทุกข์
ทุกข์ให้มันทุกข์อยู่หั่น
คันรวยก็ให้มันรวยโลดมันบ่
ถ้าอยู่หั่น เพิ่นว่าน่ะอย่าตีงคิง
อ๋อ
อยากทุกข์ทุกข์ไป อยากเป็นหยังก็ให้เปลี่ยนไป มันยังมีมือของเฮาเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าแต่มื้อเฮิงล่ะพอ
พอเพิ่นมาเว้าไว้แล้วเด้ งวดสุดท้ายคือเพิ่นสิปล่อยนะ
โอ้งวดสุดท้ายนี่วันเถาะ
ถ้าเพิ่นปล่อยเลข6ตัวเราคือบ่ต้องมาถามกันอีก
บัดนี้เพิ่นให้แต่สองตัวนั่นบ่ ลุงตาทิพย์
ให้แต่สองตัว กูเทียมันสิมาสองตัวจังซี่ มันสิมาสองตัว แล้วถ้ามันเป็นเลขวิ่งตะกี้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเปลี่ยนไหมแล้วขอเพิ่นเปลี่ยนไหมแล้วบ่เฮ็ดจังซั่น
ครับ
มันคอยเขมันเฮ็ดบ่ได้
อืม
ถ้ามันเป็นเลขวิ่ง คันมันขึ้นมาสองตัวแล้วนี่ ตัวเพิ่นมาล่อ
ครับ
คันเฮาเรียนเลขวิ่งนี่ตัวเพิ่นมาล่อสองตัวนี่เพิ่นสิมาล่อเฮาซื่อๆนี่ แล้วมันสิมีตัวนึงอีกขึ้นมาตัวเดียวโคโลรถบัน
อืม
ขึ้นมาสามเทียจับเอาตัวนั้นรถเขาสิเรียกวิ่ง
ครับ
เป๊ะเลยบ่ต้องถาม
ตัวโคโลขึ้นมารุ่นนี่บ่ค่ะ
นั่นละสองตัวนี่เพิ่นไม่เห็นให้เฮาควยขี้ซื่อ
ครับแต่ว่ารอบนี้
เพิ่น สิให้เฮาจับสองตัวนี่
ครับ
แต่ว่าตัวมารุ่นเพิ่นสิบ่ให้จับ ไปหยังคือบ่ให้จับ เพิ่นสิร้องใจเฮาว่าเฮาสิจับเลขถูกบ่ สมมุติว่ามันมาสองตัวแล้วตัวรุ่นมามันมาตัวเดียวคือเฮาจับตัวเดียวไป เขาเจ้าไปซื้อบ่ต้องถามว่าถือหรือบ่ถือ
อืม
นั่งอยู่เถียงนาก็ยังรู้จัก เท่านั้นล่ะ
งวดให้เลข3นี่ไปถามป้าอ๋อยอยู่นะ คนมีโชคไปถามว่าป้าอ๋อยได้ตัวใด
ครับงวดนั้น น้องก็เต็มๆเลยเขาเลข3นะครับ
งวด
ลุงตาทิพย์ให้เลข3คนมีโชคไป ถามป้าอ๋อว่าได้ตัวใดได้
เลข งวดสาม
0มันออก30
งวดสามมัน
นี่
เพราะว่าปล่อยไป33นั่นว่า
ครับ
ก็เลยให้วิ่งสาม
ครับ
เพราะว่าบ่มั่นใจตัวนึงนะ
ครับ
ก็เลยให้วิ่ง งวดนั้น
อืม อื
แต่ว่างวดนี้ล่อมึงแล้ว
ม
งวดนี้
ครับ
ล่อมึงแล้วบ่มาตัวเดียวก็บ่มา
ตัวเดียวกับว่า
สิ่งที่มาหลอกตาเขาก็บ่มี
ครับ
นั่นแหละ
มาถ้าซ้ำนี่เลย
มาแต่ซ้ำนี่แหละก็ไปเลย
90กอดข้อกันลองซองมาเลย
เพราะมันจะขึ้นพร้อมกันเลย
ครับขึ้นมาพร้อมกันเลย90 รอบ
แต่ว่าเอาลักหน่วยมันบ่ค่ะเอาลักหน่วยมาให้วิ่งมันบ่ค่ะตัวอยู่ท้ายคือลักหน่วยเนาะ
ตัวอยู่ใต้คือเอาวิ่งตัวดาบ่ได้
ครับ
ถ้าเขาสิวิ่งเขาก็ต้องวิ่งตัวท้าย เขาไปวิ่งตัวหน้าครับไปเลยบ่ขึ้นบนก็ลงล่างเท่านั้น
เอา อันนี้ก็คือ สรุปว่า ตัวเลขนี่หัวก็เห็นเมื่อวานนี่แต่ว่าเมื่อวานตอนแรงๆแต่ว่า เลขตัวเดียวคือ90
คิดว่ามันสิบ่มาซ้ำ
ครับ
เพราะว่าช่วงนั้นเพิ่น ก็บอกว่าเพิ่นสิเข้าพรรษา
ครับ
สิเข้าพรรษาตัวเป็นการยิ่งเลขลอตเตอรี่อยู่บาดนี้
ครับ
ก็เลยอธิษฐานลองมึงว่าปู่ คือว่าสิให้รางวัลไงคือสิหนีแล้ว
ครับ
เข้าพรรษามันก็ละอย่างยามมื้อแลงก็ไปเข้ายามเว้นมาบอกว่าสนุกว่า
เก่งแต่ว่าเจ้า
ก็สิมาตัวหน้าตัวหลังจังซี่เฮ็ดจังได๋
ครับ
ซุมเพิ่นมาเอาเพิ่นสิวางได้ละบาดนี้ ถ้ามันบ่ถือ
เอาอย่างสี่เนาะลุงเนาะ ตัวนี้คือ เลข90นี่ขึ้นมือเดียวแต่ว่าขึ้นสองรอบ นะครับขึ้นมือเดียวได้ขึ้นสองรอบ เห็นซ้ำนั้นแล้วก็จบเพิ่งจะมาเมื่อวานนี้เองนะครับมื้อนี้เพิ่งจะวันที่29 29 30 31 1เหลืออีก3มื้อ นะครับตอนนี้ก็คือจับเม็ดเดียววิ่งเม็ดเดียวคือเลข0จับคู่คือ90นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่กอดข้อกันขึ้นมาเห็นอยู่ในตา หลังจากนี้มีความเคลื่อนไหวจังใดก็จังค่อยว่ากัน เนาะลุงเนาะ ตบสิมอ